และดิฉัน นางสาวสุริวิภาบุญมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านประธานเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีการ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ณ
นี้ค่ะ รับชมวิดีทัศน์แนะนำโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและขอเชิญทุกท่านกล่าวบันทึกภาพร่วมกันเป็นเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษรายงานต่อท่านประธานในพิธี
ค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ตาธัมโม ธัมมังนัมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว งานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียน ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์เครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งนำโดย คณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ พุทธสมาคมจังหวัดวงเล็บทางสว่าง คณะกรรมการการศึกษา ศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมวิถีศรีสะเกษ ชมรมครูประถมศึกษาจังหวัดนายทิวาลุงแก้ว ประธานคณะกรรมการประสานได้รับการสรรหาให้เป็นประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษ ป้อง เทิดทูนสถาบัน ชาติ
อำเภอที่ 3นะครับก็จะเป็นอำเภอไพรบึงนะครับที่
โนสุโหโต จะสุเย ทัง ปทักขิตังมโนกัมมังโต
อำเภอไพรบึงนะครับ
สุนาเทสกยา
ก็จะเป็นวัด
ทิวะ นิกัตตวานลปันต
ไพรวิทยา
เต ปัตมังคะเรอปรา
นะครับอำเภอ ห้วยทับทัน วิทยาศรีสุวรรณอำเภอ โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ก็โรงเรียนศรีแก้ววิทยาด้วย ศรีรัตนจาฮีรอบ
ท่านที่ 5นาย และท่านที่ 6 ดร.จิตนา
พรสิทธิพร ลำดับที่ 16 นายนรงค์นายสว่าง โชติขันธ์ลำดับที่ 18 นายทัศพงศ์